สบายดีเมื่อทุกครูทุกคนวันนี้พบกันกับซ่องบันนอกสบายลาวันนี้จะมาขอแก้ตัวหรือว่าซีมาเฮ็ดคลิปใหม่เพราะว่าในคฮิดคลิปเก่าฮั้นมันมันเสียงลมแห้งแน่ประกอบกับเสียงด,ดตนตรีแน่กระดังโพดลาวันนี้ข้าพเจ้าจะมาเฮ็ดใส่ใส่อ่างซีเมนต์อ่างซีเมนต์แท่งสุดก้อนข้าพเจ้าก็เฮ็ดใส่อ่า ถงยางเนาะไว้นาทียงนั้นก็เลยว่าเสียงดังโพดเ,เสียงลมแห้งแด้เสียงดนตรีแห้งเมื่อนี้ข้าพเจ้าจะมาเฮ็ดคลิปใหม่อีกครั้งเนาะให,ห้เพื่อนได้เห็นได้หูวิธีแล้วก็ขั้นตอนในการเฮ็ดส่วนประกอบอย่างทุกอย่างในการเฮ็ดเฟืองมักเพราะว่าสูตรนี้มันจะมีผลดีก็คือเฮ็ดให้ง่วคคายยามแรงหรือว่าระดูแรงระดูนี่แหละเดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามนี่แหละช่วงนี้แหละ จะกินและจะได้หับสารโปรตีนสูงว่าง่ายๆก็คือว่าหั่นเปลี่ยนจากเฟืองแห้งเนอกจากเฟืองที่บมมีสารอาหารอนใดเนาะไ,ไม่ได้กินอิ่มท้องซื่อๆมันจะเฮ็ดให้งัวควยบ่ตุยวันนี้เขาต้องมาเฮ็ดเฟืองมักซึ่งอุปกรณ์เนาะก็คือบ่อนที่เฮาจะมักใส่ตอนนั้นข้าพเจ้าเฮ็ดใส่ถุงยางนี้แต่ว่าถ้าว่าผู้ใดซิเฮ็ดใส่ถุงยางก็ได้เนาะแต่ว่าต้องเฮ็ดใส่บ่อนที่มันบมมีหนูบ่มี เขาเออมาจีเกียมเนาะจิเกียมหลฮะถ้าว่าเห็ดบอนที่มีหนูมีจีเกี่ยมหลมันจะมากัดเนาะมันกัดมันเห็ดห้ซอดเห็ดห้มันขาดถงุงยางขาดกันเลยเห็ดห้เฟืองตัวที่มักนั้นมันอาจจะเปิ่นเกิดเสือ้อราเนาะแล้วันนี้ขา้าพเจ้าจะเอาถงอุงยางนี้มาไว้ปก๊กเนาะมามักใส่แท่งนี้ซึ่งลักๆก็คือแท่งเนาะหรือว่าผู้ใดมีถังถังยางก็ได้เนาะ แนะนำให้ทางยางหรือว่าท่งยางหรือว่าซีป็ินอ่างซีเมนต์นี่ก็ได้แล้วก็ตัวที่สองก็คือเฟืองอันนั้นเฟืองที่ค่อยอัดไว้ตั้งแต่ดดแล้วแหละและตัวที่สามก็คือกาก,ากน้ําตาลผู้ใดมีกา,กากน้ําตาลก็ใส่ผู้ใดโบมกบีก็บบใส้กับโบเป็นอย่างและตัวที่สี่คือปุ๋ยปุ๋ยเล่งหรือว่าปุ๋ยยูเลีย ซึ่งที่เขาเข้าใจก็คือปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเล่งนั่นแหล,และเม็ดขาวๆนี่แหละและอันที่ห้าก็คือบัวบัวนี่เขาต้องมีเพราะว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการฮดเนาะเวลาเอาผสมแล้วเนาะเฟืองลงแล้วแล้วก็เอาเอาสองอย่างนี้ผสมใส่น้ำแล้วก็ฮดระอัตราส่วนในการผสมหรือว่าเฮ็ดนี้เฟืองลายเท่าไหร่ ก็เอาน้ำาหลายเท่านั้นก็คือแสดงว่าเฟือง10โลน้ำก็ต้องแม่น10ลิตรเนาะน้ำ10ลิตรแล้วก็ต้อปุ๋ยยูเรียนี้ใส่ประมาณ2ขีดก็ได้เนาะใส่2หา4ขีดคันซีเวาง่ายๆก็4เปอร์เซ็นต์ท่นแั้ะเนาะตัวนี้ละก้างน้ำตาลนี้เนาะใส่ซ้ำกันครับอันนั้น ปุ๋ยยูเรียก็ได้เนาะผู้ใดมีหลายหรือผู้ใดมีน้อยก็ใส่ครื่องหนึ่งของปุ๋ยอัตราส่วนคือสำนัดหลังจากว่าเฮาเฮ็ดแล้วแล้วก็หดไว้แล้วเนาะก็คือเฮาเอาถุองอยางนี้พับๆใส่แล้วก็อัดแล้วกป็ปิดให้แน่นปิดให้แน่นที่สำคัญเฮาต้องเอาเฟืองลงใส่ก่อนแล้วจังเหยียบๆๆ,ๆให้มันแน่นแล้วจังเอาเอาน้ำส่วนผสมนี้หด ว่าเฟืองนี้ค่อยติดก้อนหนึ่งกะได้อยู่ประมาณสามกิโลสีเห็ดแกะก้อนหนึ่งก้อนเนาะก้อนหนึ่งใส้ก่อนแล้วก็ก้อนหัน่นแล้วเขาจังไปเห็ดอยู่แท่งตัวนั้นเนาะแล้วก็มักไว้สามอาทิตย์หรือว่าอ่าสออวันหลังจากนั้นเขาก็แกะให้งัวกินอ่ะ,อะเดี๋ยวเขาจะมาเห็ดเลย เอากลมาเอาบัวยูเลียนี่ใส่นี่คอยจะแบ่งใส่เฮ็ตติดสองบัวเนาะบัวหนึ่งกระชีประมาณแปดลิตรนี่แหละแล้วจังหดตื้มเอาเนาะอันนี้คอยติดบ่งแล้วเนาะหรือข้าซีสลีย์ใส่บัวหนึ่งซีบ่วงอันนี้ก็ได้ แล้วค่อยจะใส่บับวนึ่งสองวงกากน้ำตาลใส่ครึ่งหนึ่งของปุ๋ย,ยเรียรออกเพราะมันมีน้อยเนาะหลังจากผสมกันแล้วเรียบร้อยเนาะเขากา็หดได้เลยแต่ว่าเขาต้องผสมให้กากาน้ำตาลกับอันปุยยูเลียนี่เปื่อยก่อนเนาะละลายตัวในน้ำออกออกเป็นสีน้ำตาลอนหลังจากนั้นเขาจงหดเนาะ แต่บางคนสิเข้าใจว่ากินงัวกินปุยยูเรียล่ะมันสิเป็นอันตรายโบแมนเนาะแต่ว่าถ้าว่ากินในหุกการมักแบบนี้มันจะปลอดภัยเนาะอยู่ต่างประเทศเขาใช้มาดุลแล้วแต่ว่ายุ่ประเทศเขายังบอทันน้ำใส่เนาะอาจจะหรือว่ายังบอทันหูเนาะก็อาจจะเป็นไปได้อยู่ต่างประเทศเขาใช้มาดุลแล้วเนาะตามที่ข้าพเจ้าศึกษาแล้วกะเบิ่งในคลิปต่างๆหรือว่าเบิง่งเศร้าอนณา เลี้ยงสัอย่ต่างประเทศเขาไช้ขุนเนาะขุนซัดขุนงัวขุนควยนี่การใชหุกนการนี้ใช้มาโดดและถือว่าได้ผลเนาะ,นะเพราะว่าปุ๋ยยูเรียมันเป็นธาตุไนโตรเจนเนาะไนโตรเจนก็คือมันจะเข้าไปช่วยสลายหรือว่าย่อยพวกพวกเฟืองนี้นเนาะเฮ็ดให้มันมีสารอาหารเกิดขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดให้ง่วควย้ยเวลากินเข้าไปเนาะก็เกิดมีธาตุโปรตีนถือว่าสูตรนี้โปรตีนจะได้ยุดเยดหาเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดหาเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคเนาะในการเลี้ยงงวัวหรือว่าขุนงวัวก็โอเคละ ถือว่าสําเร็จเป็นที่ย่มห้อยเนาะถือว่าเอากระมักไว้วันงนี้วันที่11เดือนมังกรเดือนหนึ่งเอากระมักไว้นี่อีกเสเอ็ดมือ้อเสเอ็ดมื้อกะประมาณถึกอยู่วันที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่สองของเดือนเดือนสองเอาก็สามารถแกะมันกินใดเลยเอาก็คือตาม นั่นแลหละรับซมแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีสารประโยชน์กะกดฝากกดไลค์กดแชร์ให้มูเพื่อนผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายในหูดได้เห็นน้ำกันเนาะก็เือว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนอะเนาะอ๋อขอบใจสำหรับการติดตามรับซมเติ้ต้นจนจบคลิปขอขอบใจบายบาย